วันเวลาผ่านไปเร็วชิบหายเลย มีใครรู้ตัวหรือเปล่าว่า พี เอส สี่ ที่คุณเอาไว้แก้ขัด พี เอส ห้า ตอนนี้เนี่ย มีอายุ เก้า ปีแล้ว PlayStation โฟร์ วางจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม นับตั้งแต่เวลาที่ผมเริ่มเขียนสคริปต์นี้อยู่นี่ก็ เก้า ปีพอดี แล้วคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง พี เอส สี่ ในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาของมัน ซึ่งคลิปนี้นั้นจะเป็นคลิปรีเมคของคลิป พี เอส โฟร์ Slim ในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อปีที่แล้ว โดยจะมีการเล่าถึงเรื่องราวและก็เกมใหม่เพิ่มเติม โอเค มาเริ่มกันเลย PlayStation โฟร์ เกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด โดย Mark Cerny หนึ่งในผู้พัฒนา Ratchet and Clank หลังจากที่เขาถูกปฏิเสธครั้งแรกในการนำเสนอแนวคิดที่จะใช้ชิปประมวลผล เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่จะนำไปใช้กับ PlayStation รุ่นถัดไป เพราะ Sony ยังยึดติดกับ Cell Processor ที่ทรงพลังมาก แต่ก็ยากที่จะพัฒนาให้เข้ากับเกมได้ โดยเขาต้องใช้เวลาเพิ่มเติมในช่วงพักร้อนไปกับการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับชิปประมวลผล เอ็กซ์ แปดสิบหก ตัวนี้ แล้วไปนำเสนอให้กับ Sony อีกครั้ง และต่อมาในปี สองพันแปด Sony ก็ให้ Mark Cerny เป็นผู้พัฒนาระบบและออกแบบเครื่อง PlayStation รุ่นต่อไป โดยใช้ codename ว่า Orbis
And play and stay informed even when away from the primary console. This is the foundation of our next generation platform, PlayStation four.
ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสาม PlayStation โฟร์ ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วขายจริงในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนในปีเดียวกัน แล้วสามารถทำยอดขายได้ สิบ ล้านเครื่องภายใน เก้า เดือน แล้วในเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง PlayStation โฟร์ ก็ขายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านเครื่อง ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Xbox One ขายได้เพียงแค่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด ล้านเครื่องโดยประมาณ และ Nintendo Wii U อยู่ที่ สิบสามล้านห้าแสนหกหมื่น เครื่องทำให้กลายเป็นอันดับ ห้า ของเครื่องเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล โดยเป็นรองให้กับ Nintendo Switch Game Boy Nintendo ดี เอส และ PlayStation สอง เท่านั้น แล้วในปี สองพันสิบหก เดือนมิถุนายน Sony ได้มีการเปิดเผย PlayStation โฟร์ รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพที่แรงกว่า โดยมี codename ว่า Neo ในเดือนกันยายนก็ได้ปล่อยเครื่อง PlayStation โฟร์ รุ่นใหม่ในชื่อ Slim ที่มีขนาดเล็ก และมีการแก้ไขปัญหาที่มาจาก PlayStation โฟร์ รุ่นก่อน ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน Neo ก็ได้วางจำหน่ายในชื่อ PlayStation โฟร์ Pro ที่มีประสิทธิภาพที่แรงกว่า และการแสดงความละเอียดระดับ โฟร์ เค อ่า พูดประวัติซะยาวเลย โอเคครับ พูดถึงเกมกันดีกว่า ซึ่งเกมที่ผมจะเอามาเนี่ย จะเล่นด้วย PlayStation โฟร์ Slim นะครับ โดยขอเริ่มจาก Yakuza หก A Song of Life ภาคสุดท้ายของคาซึมะคิริวที่มีการตัด Skill Tree ให้เป็นการปลดล็อกท่าต่อสู้ตามที่ตัวเองต้องการสำหรับเกมนี้เป็นเกมแรกที่มีการเปลี่ยน Engine เป็น Dragon Engine เป็น Engine กราฟิกเทพที่ริวกะโกโตคุนำมาใช้มาหลายภาคมาก ตั้งแต่ภาค หก คิวามิ สอง Judgment ภาค เจ็ด และ Dragon และ Lost Judgment และอาจจะไปถึงภาค Gaiden และภาค แปด ก็ได้ ด้วยความที่ว่า Yakuza หก เป็นภาคที่ใช้ Engine ตัวนี้เป็นภาคแรก มันมักจะมีอะไรที่ไม่พึงประสงค์นิดหน่อย อย่างเช่นฟิสิกส์ ragdoll ที่ยังโดนล้อจนถึงทุกวันนี้ แต่ในภาพรวมนี่ก็ถือว่าเป็นภาคที่ผมมาเกือบเสียน้ำตาให้กับมันมากเลย
頑張れ。
ハルト。
よし。
こっち。
こっちこっち。
ハルト。ハルト。ほらほら。
すげえぞ。やったハルト。ああ。
頑張れ。頑張れ。
You were off hunting alone.
It would serve you to stop talking.
God of War การกลับมาของเครโทสในดินแดนใหม่ที่ทิ้งห่างจากภาค Ascension เป็นเวลาถึง ห้า ปี ห้า ปีที่ว่านี้คือปีที่วางขายนะครับ สำหรับ God of War ภาคนี้นั้นได้ยกเครื่องระบบการเล่นใหม่ทั้งหมด จากที่เป็นเกมแนว Hack and Slash กลายมาเป็น Action อาร์ พี จี พร้อมกับตัวละครใหม่อย่าง
Boy, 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 boy.
สำหรับประสิทธิภาพของเกมนี้บอกเลยนะว่ามันถูกขัดเกลาออกมาได้ดีเลยทีเดียว สามสิบ เฟรมเกือบทั้งเกม แล้วจะดีที่สุดเมื่อคุณเล่นเกมนี้บน พี เอส สี่ Pro หรือ พี เอส ห้า บน พี เอส สี่ Pro นั้นโหมด Performance คุณจะสามารถเล่นเกมนี้แบบไม่ล็อก frame rate ไม่ใช่ว่าเล่น หกสิบ เฟรมนะครับ แต่ว่ามันไม่ล็อกเฟรม ส่วน พี เอส ห้า นั้นคุณสามารถเล่นได้ถึง โฟร์ เค แต่มี Dynamic Resolution นะ และเล่น หกสิบ เฟรมทั้งเกม ก็นั่นแหละครับ ตามจำนวนซับที่มี เอาเกมยิงบ้างครับกับ Call of Duty Modern Warfare สองพันสิบเก้า เกมนี้นั้นถึงแม้จะ frame rate ตกบ้าง แต่ผมก็ไม่รู้สึกนะว่าเกมนี้จะมีอาการ frame rate ตกเลยนะ แล้วถึงแม้เกมนี้จะได้เล่น หกสิบ เฟรมนิ่งๆ แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คืออาการ texture โหลดไม่ทัน ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องปกติของเกมที่มีอัปเดตถึง หก ซีซั่นละมั้ง ต่อมาก็เป็นภาค Modern Warfare สอง ในโหมด Multiplayer แม้ว่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างคอนโซลเจนเก่ากับเจนใหม่ แต่ frame rate ของเกมนี้ก็ยังเล่น หกสิบ เฟรมได้ โดยมีอาการ frame rate ตกเพียงแค่เฟรม สอง เฟรมแค่นี้เอง แต่ว่าเมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับเครื่องร่วมรุ่นอย่าง Xbox One นี่ ถือว่า พี เอส สี่ มีประสิทธิภาพที่สูงกว่าแบบครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว และถ้าเกมยิงในพื้นที่เล็กมันยังไม่พอ ก็ลองกับเกม Battle Royale ดูบ้างครับกับ Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ ด้วยความที่ว่าเป็นเกมแนว Battle Royale map ก็ต้องใหญ่เป็นปกติ แล้วก็ต้องกินเครื่องเป็นปกติด้วยเหมือนกัน แต่ใน Warzone สองจุดศูนย์ นั้น frame rate นั้นไม่ห่างอะไรจากเกมหลักเลย ถึงแม้ map มันจะใหญ่กว่าก็ตาม แต่น่าจะเป็นเพราะว่าในเกมหลักมันมี map เยอะมั้ง
Our U A V is orbiting the area. We secured the lead.
The Elder Scrolls ห้า Skyrim Special Edition สุดยอดเกมแห่งปี สองพันสิบเอ็ด ที่เพิ่งจะลงบนคอนโซลเจนใหม่เมื่อ สอง ปีที่แล้วนี่เอง แต่สำหรับ PlayStation โฟร์ นั้นก็รัน สามสิบ เฟรมได้นิ่งตลอดเวลา แต่ว่าแมงมุมยักษ์ แมงมุมปีศาจ โอเคไม่เล่นแล้ว เออ ผมลืมไปแล้วว่าผมมาโหลด mod หกสิบ เฟรมเอาไว้ด้วย แต่นี่มัน พี เอส สี่ นะเว้ย จะโหลด mod ได้ไง Creator Club ครับ Creator Club นั้นเป็นฟีเจอร์ที่คุณจะสามารถลง mod ในเกมได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องไปที่เว็บ Nexus Mod ในการลง mod หกสิบ เฟรมนั้นนะผมคิดว่ามันเหมือนเป็นการปลดล็อก frame rate มากกว่า เพราะถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับอันที่ใช้ mod กับไม่ใช้ mod นี่ มันต่างกันเพียงแค่ สิบ เฟรมแค่นี้เอง ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ต่างสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องลงหรอก ถ้าอยากได้ trophy เกมนะ
This doesn't concern you, citizen.
ใช่ครับ คุณดูไม่ผิดหรอก intro ของ Xbox Game Studio ซึ่งเกมนั้นก็คือ Minecraft Dungeon เกมนี้นั้นมีความต่างจาก Minecraft อยู่หลายประการเลย ไม่ว่าจะเป็น Engine ที่ใช้แนวเกม และระบบการเล่น แต่สิ่งที่ยังเป็นเหมือนเดิมนั้นก็คือกราฟิกก็ยังคงเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเอาไว้อยู่ แต่มีสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั้นก็คือแสงเงาที่สวยขึ้น สำหรับเกมนี้ผมก็งงนะว่าทำไมถึงไม่ทำให้เล่น หกสิบ เฟรมไปเลย ทั้งๆที่ Minecraft บนคอนโซลนี้ก็เล่น หกสิบ เฟรมกันทั้งนั้น แต่กับเกมนี้ดันมาเล่นแค่ สามสิบ เฟรมเอง แต่ว่าก็เป็น สามสิบ เฟรมที่ไม่เหมือน สามสิบ เฟรมเลยอะ เหมือน สี่สิบ เฟรมมากกว่า แค่นี้แหละ
Three, two, one, go!
เอาเกมคลาสสิกครับกับ Ridge Racer สอง ผมขอเรียกว่า อาร์ ทู นะครับ อาร์ ทู เป็นเกมจากปี สองพันหก บนเครื่อง พี เอส พี เกมนี้นั้นน่าจะเป็นเวอร์ชันรีเมคของเวอร์ชัน พี หนึ่ง ละมั้ง สำหรับตัวเกมนี้มีการปรับความละเอียดกราฟิกเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี และโมเดลก็คมชัดด้วย แต่ในเรื่องของ frame rate นั้นก็ยังเล่น สามสิบ เฟรมอยู่เหมือนเดิม สรุปก็คืออย่าไปหา หกสิบ เฟรมกับเกมเก่าที่ไม่ได้เล่น หกสิบ เฟรมโดยเฉพาะเถอะ
It's the last stretch. Keep it up. Sorry, try again.
เอาเกมใหม่ครับกับ Resident Evil สี่ Chainsaw Demo เนี่ยจะเป็นเกมที่คนรอคอยมากที่สุดเลยมั้ง ขนาดผมยังอยากเล่นเลย แต่ว่าเงินที่พรีออเดอร์เกมนี้ไปอยู่กับ Like a Dragon Ishin ไปหมดแล้วอะ กลับเข้าเรื่องเลย เกมนี้มีการอัปเกรดจากภาค แปด มาเยอะมาก แต่ว่าเกมภาคนี้บน พี เอส สี่ นั้นจะไม่เล่น หกสิบ เฟรมนะครับ มันล็อกเหลือเพียงแค่ สี่สิบ เฟรม ซึ่งต่างจาก สามสิบ เฟรมอยู่ และความละเอียด เก้าร้อย พี ที่ยังพอเล่นได้อยู่ ถึง texture มันจะ drop จากคอนโซล Next Gen แล้วโหลดไม่ทันอยู่ตลอดเกมก็เถอะ
La campana. La campana. Hay que
เอ้ยในที่สุดก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกับ Far Cry ห้า เนี่ยจะเป็น Far Cry ภาคที่ผมใช้เวลาเยอะที่สุดแล้ว เรื่อง frame rate นี้ก็ถือว่าออกทำออกมาดีมากครับ สามสิบ เฟรมนิ่งๆเลย พวกคุณน่าจะงงนะว่าทำไมผมถึงใช้แค่ธนูกับปืนพก ก็เพราะว่าผมเก่ง เจ๋ง นักเลงพอเลย เอส เอ็ม จี อะไร สไนอะไรไร้สาระ ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าศัตรูอ่ะมัน stealth ง่ายมาก แค่มีธนูกับปืนพกเก็บเสียงนี่ก็ น่าจะนะ น่าจะจบเกมได้
Stop right now, get the hell out!
เชี่ยสิบเกมเยอะชิบหายเลย ไม่คิดเลยนะว่าคลิปพูดถึงเครื่องเกมคอนโซลเนี่ยจะมีคนสนใจเยอะขนาดนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์หลักของช่องหรอกนะครับ เออ สุดท้ายนี่ถ้าเกิดใครมีเครื่อง Xbox Nintendo แล้วอยากจะให้ผมพูดถึงนี่ก็ก็มาติดต่อมาที่ Facebook ส่วนตัวของผมเองได้เลยนะครับ โดยจะอยู่ในคำบรรยายนี่แหละ ผมกะว่าผมว่าจะขอยืมใช้สักอาทิตย์หรือไม่ก็เดือนหนึ่ง แค่นี้ละบาย